คุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยกันต่อนะคะกับนักแสดงหนุ่มหล่อคนนี้โอ้โห สมฉายานะคะโก้ปากแดงเจอทีไรนะคะละลายหัวใจสาวๆทุกทีนะคะล่าสุดมาอัปเดตผลงานใหม่นะคะเขามีผลงานละครสุดแซ่บมาฝากกันคุณเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะไปฟังจากหนุ่มโก้ค่ะ
ก็วันนี้เรียกว่ามาเปิดผังนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ที่ร่วมงานกับทาง Change แล้วก็ทางช่องวันด้วยชื่อเรื่องว่า One Night Stand นะครับโอ้โหก็แค่ชื่อเรื่องก็น่าน่าจะรู้แล้วนะว่ามันจะแบบแซ่บนะ
เออคนบอกว่าแบบรอละครแบบนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็รอคือคือในฐานะที่เราเป็นทั้งอ่าเป็นคนดูด้วยแล้วก็เป็นคนแสดงด้วยอ่ะ ผมก็รออะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันเออ
เป็นยังไงบ้างมันสมกับที่เราตั้งตารอไหมกับบทแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
มากมากมากนะเพราะว่าจากบทตอนนี้บทมาประมาณครึ่งเรื่องแล้วมันแบบ ส่วนใหญ่เวลาผมเล่นละครหรือเล่นซีรีส์หรือได้บทมาก็จะอ่านเพื่อแบบอ่านเพื่อโอเคทำการบ้านแล้วก็ดูว่าฉากนี้เป็นยังไงพูดอะไรคิดแต่กลายเป็นเรื่องนี้พออ่านปุ๊บอะมันเหมือนอ่านแล้วมันสนุกอะแล้วเราก็ลืมว่าเราต้องคิดอะไรตอนอ่านก็เลยต้องมาอ่านอีกรอบนึงแล้วค่อยทำแบบตัวละคร character อีกทีนึงรอบแรกคืออ่านแบบเอาสนุกเลยอะ
เหมือนเขาบอกว่าบทมันค่อยๆมาทีละหย่อมปะ
ใช่แล้วแล้วแล้วแบบไอะอย่างใน teaser อย่างเงี้ยถ้าใครได้ดูกันแล้วในออนไลน์น่าจะมีแล้วนะก็จะรู้ว่ามันจะมีการแบบฆาตกรรมเกิดขึ้นด้วยเออซึ่ง ฆาตตัวฆาตกรเนี่ย ตัวฆาตกรเนี่ย เราก็ยังไม่รู้เป็นใครนะ
อ่านักแสดง
นักแสดงเองก็ยังไม่รู้เพราะว่าเหมือนทางทีมเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์คือเขาไม่อยากให้เหมือนในในนิยายอะไรเงี้ย
ตัวเราเองก็คือลุ้น
ผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นผมหรือเปล่าเนี่ย
มีเดาๆไหมเดาไหมว่าเอ้ยใคร
เดาไม่ได้เลยผมมาเดาไม่ไม่ออกเลยจริงๆเออจริง
คิดว่าใครทรงทรงใคร
ๆถ้าเป็นตัวผมเองก็ตลกดีเหมือนกันนะ <laughs>
เออเล่นไปแล้วเราก็ไม่รู้
เออใช่สุดท้ายอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่านอกจาก love scene แล้วมันมีปมฆาตกรรมมีอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่มันมีหลายเรื่องมากเลยมันมีทั้ง พอมันเป็นเรื่องของแบบวัยที่มันเป็นวัยแบบวัยรุ่นแล้วก็ชื่อเรื่องก็ One Night Stand เนอะมันก็จะมีความแบบความแรงความแซ่บเรื่องของแบบ เรื่องของ love scene เรื่องของแบบเรื่องเพศเรื่องอะไรซึ่งมันก็ เขาก็นำมาเล่ามาสะท้อนได้ตรงกับ โลกในยุคปัจจุบันนะผมมองว่าแบบมันก็เป็นเรื่องที่เล่ากันได้นะถ้าเกิดว่าเล่าในมุมที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่กับ love scene อะเราเองแบบขนาดไหนอะสำหรับเราเองเพราะว่าครั้งนี้มัน love scene หนักหนักมากๆครั้งแรก
อ่ามันก็มีมันก็จะมีครับก็แบบ ก็ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่
เออเป็นยังไง เออ
เป็นยังไงบ้างเหรอก็
เหมือนเหมือนได้เปิดซิง love scene อย่างงี้ป่ะเราแบบ love scene
ไม่นะจริงๆก็เคยเคยนะแต่ว่า ผมจะบอกนะฮะทั้งคนดูแล้วก็ทุกๆคนนะครับคือเวลาเวลาเราเป็นเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยเพื่อนๆน่ะจะชอบแบบ หูยเรื่องเนี้ยมึงได้เล่นแบบเล่นเล่น love scene เหรอแบบพวกพวกเพื่อนผู้ชายนะจะแบบหูยเล่นกับใครเล่นกับอูแล้วก็มาแซวนู่นนี่นั่นผมจะบอกทุกคนนะฮะว่าในมุมของเราเนี่ยมันมันมันไม่ได้มีอะไรแบบคือหน้าหน้าหน้าเซตที่ทำงานเนี่ยมันทั้งแบบมันก็มีคนตั้งเยอะมีบทที่เราต้องพะวงอากาศก็ร้อนก็อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบ <laughs> แต่แต่แต่เราก็ต้องทำให้มันสมจริงแล้วก็ เล่าผ่านแบบเรื่องราวที่เส้นเรื่องมันนำพาให้ได้ดีที่สุด อ๋อ ก็ ก็ประมาณประมาณเกือบครึ่งของนักแสดงหลักนะฮะเกือบครึ่ง
เออเป็นยังไงแบบว่า ศิษย์เก่าของเรา
ก็ก็สนุกดีครับก็คือเหมือนจริงแต่จริงๆแทบจะทุกคนน่ะก็ คือรู้จักกันมาอยู่แล้วอ่ะอย่างแบบ จะจะมีจะมีซีกับนะเนี่ยที่แบบเพิ่งเคยเจอแต่ก็แบบพอคุยแล้วก็แบบเออคุยง่ายน่ารักแต่อย่างแบบแบงค์อาทิตย์นี่ก็เคยอยู่ช่องเจ็ดเอ่อพิมพ์พิมพ์ก็เล่นด้วยกันมาก่อนเอสเธอร์ก็ก็เคยเล่น Club Friday ด้วยกันปันปันนี่ก็รู้จักตั้งแต่เด็กแล้ว ก็เลยแบบสนุกเวลาบรรยากาศในกองอะไรก็เลยสนุกสนานดีครับ
โอ้โห นะคะติดตามเลยนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิต เรื่องนี้ก็ได้มาประกบคู่นะคะกับนักแสดงสาวปันปันสุทัตตาด้วย แล้วก็ยังมีนักแสดงมากฝีมือคับคั่งด้วยคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พิมพ์ประภาเอสเธอร์สุปรีลีลานะคะ ยังคงพูดคุยกันต่อนะคะกับการผลกับการร่วมงานกับปันปันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้หนุ่มโก้ได้อัปเดตหน่อยค่ะ
ปันเก่งอยู่แล้วคือคือ ผมตั้งแต่แบบสมัยก่อนอย่างเงี้ยที่เขาเล่นซีรีส์อะไรต่างๆผมมีโอกาสได้ดูเรื่องไหนผมก็จะรู้สึกว่าแบบปันปันเป็นคนที่แสดงแล้วมัน มันมีมันมีของมันมีอะไรที่มันน่าดูในตัวเขาอยู่แล้วเสมอมาซึ่งก็ ก็ดีใจที่ได้เล่นแบบเข้าคู่กันเยอะเรื่องนี้ก็เลยง่าย
อ่าโอเคงั้นฝากหน่อยว่าแฟนคาดหวังอะไรจากตัวเราได้เลยในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ อย่าคาดหวังจากตัวผมเลยครับคาดหวังจากแบบมวลรวมของเรื่องนี้ดีกว่านะเพราะว่า ทั้งตัวบทคนเขียนบทหรือว่านักแสดงคนอื่นๆทีมงานทุกคนก็คุณภาพเขาก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามเรื่อง One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตด้วยนะครับนักแสดงประมาณโอ้โหหลายชีวิตนะครับ เทพๆทั้งนั้นแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าบทกับ วิธีการเล่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ คนที่ดูซีรีส์หรือละครไทยเนี่ยอยากรอคอยอยากจะเห็นแบบนี้มานานแล้ว แล้วเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนในเรื่องนี้ครับ Hit Babe the Series ครับ เอ้ย ไม่ใช่
นี่เลยนะคะเรียกว่าเขาทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันคุณผู้ชมค่ะน่าติดตามมากๆเลยนะคะติดตามได้แล้วกันค่ะสำหรับ One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตเรื่องนี้มาหาคำตอบกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะปมที่แท้จริงคืออะไรนะคะติดตามผลงานของโก้วศินด้วยค่ะ